สบายดีสวัสดีค่ะพีเอสที่รู้ทันเมื่อนี้นะทุกคนกัเป็นวันเดินทางซ้าทุกคนเนาะพอดแห้งอันนี้ตอนนี้กำลังรอรถจ้าทุกคนสามหนุ่มเนื้อทองเฮาพารถพารถอย่างเดียวเคียนเบอร์สะนะับ ตอนนี้ทาแก็บว่ากันวากันเอิ่นแก็บอยู่เนะาะทากแก็บไปหมอชิดเพราะว่าจองตัวไวแล้วเนาะสีสีที่นั่งเนาะทุกคนจองตัวไวจองตัวไวเมื่อวานนี้เองเนอะ่ะกำลังกะพรอมเดินทางแล้วบรรยากาศ <laughs> <c oughs> ให้เบรไว่าแล้วว่นก็ได้แรวน่นแล้วว่นเหบ่ Ủa, xin ăn đầy, bắt hơi leo. ลองเรือในมวนเลยลองเรือยังกระเขือนอึมฮึมอช้ยืมบนถึงแล้วถึงแล้วรดได้ตรงนั้น lỗi, subscribe อ๋อฮะรอภาษาไหนไรลูกเคมนราตลุงเดืองถัว่วออเจ้ที่เท่วนี้ไปห้าข้างหน้าแบบนี้จ้ะทุกคนคะวันนี้เนาะเราก็มาถึงหมอชิดแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็รอเนาะเข้าห้องน้ำก็เนื่องจากว่าเมารถค่ะไม่นั่งนั่นนงแท็กซี่เนาะน,นั่งนั่งแก็บมาแก็บก็หนึ่งรถลูลาลูลาสุดเลยคะ่ะ ี่ทุกคนต้องได้มากดตังค์เนาะเพราะว่าจะกลับบ้านแล้วเราต้องกดตั ได้แล้วจ้ะทุกคนได้แล้วซาจองไว้เพื่อนก็บอกอีนอาว่าทางบ,บริกิเขา่าวกะสามารถนำตัวามาแหลกบอมันแหลกเงินสดไดๆอันนี้คือแหลกอาเฉพ,ะพออาะเฉพาะเองนะเฉพาะแบบว่าซีซื้อตัวอีกมันก็นจะมีโซโลหนลดให้รลอยหนึ่งเพราอย่างถืออะละ ลคนเราห่างกันดูได้เป็นเวลาไดตัวยังมาเรียบร้อยถ่ายย่างเดียวนะตอนนี้ทุกคนจะกินมังมวงเมาลลกจะกินมังมวงเลยค่ะทุกคนั่งเราเหนื่อยมาก ปวดหัวนะทุกคนปวดหัวยังผมบอปวดหัวเนเนื่องด้จะเนื่องโดยแบบได้หลายอย่างอะนะจะ <c oughs> เป็นเวลาถาแฟนเนาะแฟนเพิ่นเขาเซเว่นอยู่เขาเซเว่นเอาของด้ยเมื่อยแห้งไปเกือบเกือบเกือบ,บทุกอย่าง มีโรงอาหารมีเซเว่น 7, น้อยอยู่นี่ทุกคนแล้วก็อันนี้คือถังอองนะคะได้ตัวแล้วเาก็ไปคุนเลยล่าสุดซื้อมะม่วงกินแล้วห้ามจับอย่าจับเด้แบบแบบนี้ก็แสบเปรีร้ยวๆแต่ว่าซู้มะมว่วงบ่ได้เพราะมะม่วงมานสีมีความมันานันทนะ มตำแต่คือจิ๋วก็กินมาหลาไม่แคลนแอ่นก่อนได้เด้อไปไปได้บายบายกรุง <c oughs> เทพไปหลุดปะเ,เอาฟังนีฟัง เหตการ อันนี้แหละแม่าล่างเท่านี้แหละต้องไวดีด,ม,งงม,งงดม่วงม่วงม่วงค่าย <laughs> ดีแมนบอสขยันอย่างนี้บอบอรถมันมีกินมูเจ้าอ่ะบอสเลื่มเตี้ยมไงมูเจา้าอันนี้ค่ะ ทุกคนบรรยากาศที่เฮาจะเมื่อแต่ว่าอยู่ช่องนี่เนาะช่องสองหาสิบแต่นี่ฟังนี่ก็อาจจะเป็นอันนี้รถกรุงเทพพิษณุโลกเนาะก็จะมีหลยคนที่เขาเมื่อเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฟังนี่คือคนแบบเต็มเต็มเลยอะฟังคุณปู่หัวเป็นสายไร้ายเนื้อบอเลยตั้งแต่แต่ว่าฟังเหนียเป็นนะอ๋อกรุงเทพไม่ห้องสอนอันนี้ทรายฟังนเนะีะ ฟังคลุ่มก็จะมีรถเต็มเลยเดี๋ยวจะพาไปเบิร์กอันนี้ก็เวลา h าฮิ้วอ่ะกัสามารถสื่อหันสื่อนีใดแบบเป็นปกติเลยปว้ตงห่วงนะอ๋อฟังมีเชียงเชียงใหม่เนาะอันแล้วก็อ๋ออันนี้ของบริของบริษัทอ่าชื่อ จะใส่ทัวกรุงเทพแม่สายอันนั้นสีทาวงทัวอ๋อมันก็จะมีตามเป็นบริษัทเบิร์แล้วทุกคนแต่ก็มีแต่ก็มีฟังปุ่นก็ฟังผีกับเบิร์แล้วเดี๋ยวจะพามาเบิร์ตฟังนี้ฟังนี้นะจะเป็นรถยังจะมีห้องสุขาอ๋อดีๆฟังนี้ก็มีเืออกันทุกคน แบบลบล่ายมาเคียนเป็นตหนัซื้อแบบนี้อาติเคียนตัวยังไงเนี่ยน้องน่ะแตงชีได้เห็นเขาสลับก่เลยจังเลยอันนี้อุดรอ,อกออ็จะมีรลายขนมขนมขนมก็มีเบิด นี่เบิร์ตหนาอิชิตโตอิชิตันขายดีแห่งบอกเลยแถวนี้ผู้มีหารหานค้าในนี้คือขายดีแห่งอยู่ระหว่างปรับปรุงร้านค้าโอ้ปรับปรุงหังขาอันนี้ว่าบ้านธรรมดาได้นี้คันบ้านคันช่วงสงการนะคือคนเต็ยมเลยทุกคนจนแทบจะมีดจนแทบจะบ่มีบนน,นั่งเลยเนื่องจากว่าคนมันร้ายเนาะคนมันร้ายแห้ง กางอ่อนกับปุ้นแดะ่องห้าสิบเพราะว่าต้องกับเข็มมาลาดพุ่งเรืองทัวเพราะว่าสายเราสายไปทางอีสานอยู่แล้วหอมกับเผราดิแด้ฟังผุนแต่ก้อนนะแต่ก่อนอ่อนจะไปนางอยู่ผุนเภาะวะต้องเนี้ยมันจะบบมีอ่าต้องนี้มันจะบบคอยมันมันจะบบมีบอลน,นางเลยทุกคนบอลบอลเนี้ยคือจะบบมีเลยก็เลยตอนทีว่าเมื่อ เหมือนปีทีเดียวหรือปีเดียวนี่แหละไปนั่งยุคุนเลยอะ่ะแบบแล้วก็นั่งเรียนใส่ลายอยู่นอกจากคลิปนี้อ่อนกับตองพอโตลาไปเรี่นเแถวนี้เ้อจะก็ขอบคุณพี่พีทซี่ทุกท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะขอกันไหมพี่หน่าอยู่สปปลาวจ้าสวัสดีค่ะ